ปกรณ์สุทธิประภาสวยมาก แล้วเปลี่ยนมาฝั่งขวา มาตามนัดครับพิชยะ พิชยะลูกนี้ปาดจังหวะเดียวมาได้โมงและสามศูนย์
โอ้โห
ครับโอ้โหสุดๆครับการเข้าทำจังหวะนี้ แล้วเป็นหมายเลขสิบสองครับอาชิรวัตรวาปีฝ้ายครับโอ้โหแบบนี้ไปรอบสุดท้ายกัน
ครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมครับอาชิรวัตรวาปีฝ้ายครับปรบมือสิครับปรบมือครับแฟนๆที่รับชมกันอยู่ทาง BG Sport ครับน้องเล่นดีก็ชมกันเข้ามาหน่อยครับ
เออวันนี้เล่นดีเนี่ยจังหวะเนี้ย
ครับ
คือถ้าพิชยะเวลาเขาออกบอลเนี่ยออกบอลจังหวะเดียวได้ได้เสียทุกลูกเช่นเดียวกับลูกนี้นะครับ
โอ้โห ใช่ครับ อืมเนี่ยจังหวะนี้ดีที่ไม่ไม่ไปจับไม่แต่งเยอะครับตบมาเลยจังหวะเดียวครับ แล้วก็อาชิรวัตรนี่ก็ยืนรออยู่แล้วครับอยู่ข้างหน้าผู้เล่นของคูเวตครับโฉบมาหม่งได้ก่อนครับเสียบเสาแรกเข้าไปครับ โอ้โหยอดเยี่ยมครับจังหวะเข้าทำเร็วจังหวะนี้ของทีมชาติไทยครับ
โอ้โหแบบนี้ครับไป รอบสุดท้ายรอเลยครับ
อืม